สวัสดีค่ะ เหมือนแม่พิมพ์จะมีเลขดีเลขเด็ดให้เบิ่งเด้อค่ะ พระอาจารย์อยู่ลำพูนเพิ่นส่งมาให้แล้วเด้อค่ะ FC เด้อ ฟันธงให้เฮาอย่างคักแล้วเด้อจ้ะ จะได้ร่วมบุญนำกัน สร้างปู่เวสสุวรรณเนาะค่ะ เลขเพิ่นล่าสุดนี่บ่หลายตัวเด้อจ้ะ ก็เบิ่งนำแม่พิมพ์นี่ล่ะ จั่งใดก็พิจารณาเอาเอง แม่พิมพ์ก็ตัดสินใจให้ผู้ใดบ่ได้คือกันเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งนำกันนี่ล่ะจ้ะ แม่พิมพ์ก็จะซื้อคือกันนั่นล่ะ มันเป็นเลขโดนใจ แต่เลขแม่พิมพ์มักคือกัน ฝันเห็นพ่อหลวง ร.9 เนาะค่ะ แปลออกมาเป็นตัวเดียวกันกับพระอาจารย์ แต่ว่ามื้อนี้เก็บภาพสวยๆ บรรยากาศสวยๆ เห็นลุงกินน้ำ ขึ้นอยู่ปลายนานี่ล่ะจ้ะ ถ้าเห็นแบบนี้ก็แปลว่าจะเป็นโชคอยู่เด้ แม่พิมพ์ว่าเคยเห็นแล้วก็ขอเพิ่นก็โชคอีหลีจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ สวยๆ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ สิมีโชคมีลาภคักๆ จ้ะงวดนี้ สองตัวพุ้นนะ พอถ่ายไปทางนี้เป็นลักษณะนี้เนาะค่ะ เด้อบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนา พระอาทิตย์ก็ซาวกาไวๆ อยู่นี่ล่ะจ้ะ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะจ้ะ ฝนตกลงมาก็มีน้ำมีหยังก็เลยเร่งอย่างขนาดเลย คลิปก็บ่ค่อยเห็นเด้อจ้ะ FC เด้อ นี่เด้อ มาเบิ่งเลขท้าวเวสสุวรรณนำกันเนาะค่ะ นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นส่งมาให้แม่พิมพ์ พระอาจารย์อยู่พุ้นล่ะจ้ะ ที่เพิ่นให้ 417 เต็มๆ เลยค่ะ งวดที่แล้ว ส่งมาแต่หลายวันละ หลังจากที่ว่าเพิ่นให้เลขเฮาชุดแรกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยส่งอันนี้มาให้แม่พิมพ์เบิ่ง แม่พิมพ์ว่าแปลกประหลาด สวยงามมากจ้ะ ศักดิ์สิทธิ์คักเนาะค่ะ เรื่องลงให้ FC เบิ่งนำกัน ค่ามักค่าชอบเนาะค่ะ สิได้จัดไว้แต่เนิ่นๆ ค่าเป็นจั่งบุญได้ไปทำบุญนำเพิ่น นี่ล่ะค่ะ บ่ค่อยเห็นง่ายๆ เด้จ้ะ สาธุเด้อ ให้มีโชคมีลาภเด้อปู่ท้าวเวสสุวรรณเด้อ ให้ลูกหลานให้ FC ทุกคนได้นำงวดนี้ นี่ล่ะจ้ะ อาจารย์ส่งมาล่าสุด มั่นใจคัก เลขตัวเดียวกันกับพระอุทิศซื้องวดที่แล้วจ้ะ 26 แต่ว่างวดนี้พระอุทิศก็ขอปู่เวสสุวรรณอยู่บ้านคือกันจ้ะ ให้พิมพ์เอาธูปมาจุด พอที่จะซื้อเลข 26 เลขวัดตามเลขตัวเก่าเพิ่นว่าซั่น นี่ล่ะพระอาจารย์เน้นมาให้295นี่เพิ่นให้ตลอดแรกเด้อค่ะ FC นี่795 595 395ล่าง52 62นี่ของงวดที่ออกเนาะ417นี่ค่ะพระอาจารย์เขียนส่งมาให้แม่พิมพ์แต่แม่พิมพ์บ่ได้ลงให้หมู่เบิ่งดอก เพราะว่าแม่พิมพ์ก็บ่ได้ซื้อคือกันน่ะนะมันเป็นเลขกัน แต่ว่างวดนี้ลงให้เบิ่งหมดทุกขั้นตอนเด้อค่ะเพราะว่ามีเพิ่นต่อว่าแม่พิมพ์หลายคนอยู่ เพิ่นบ่ได้แม่พิมพ์ก็บ่ได้คือกันล่ะจ้ะ FC บ่ต้องไปเสียใจอีหยังดอกอันใดก็ได้นำกันบ่ได้ก็บ่ได้นำกันเนาะจ้ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผู้ทิศแม่พิมพ์มีโชคกันเด้อจ้ะ ลงให้เบิ่งละเด้อมีหยังก็ฟ้าวซื้อฟ้าวจัดไปเนาะค่ะ ค่าได้โชคได้ลาภนำเพิ่น หาได้สร้างได้หยังซอยเพิ่นเนาะค่ะ ก็มี FC หลายคนเพิ่นโทรไปถาม เอาเลข บัญชีพระอาจารย์ให้แน่เพิ่นว่าแม่พิมพ์ก็เอาให้แล้ว มีหยังก็อยากซอยเพิ่นก็ซอยเองเลยเด้อจ้าเด้อโอนไปให้เพิ่นโลดจ้า แม่พิมพ์กำลังค่ายากบ่มีเวลารับบุญซอยดอกงวดนี้ ขอทำธุระจักข้าวก่อนใกล้สิแล้วแล้วล่ะจ้า มีหยังก็ติดต่อกับพระอาจารย์โลด แต่ว่าถ้าแม่พิมพ์เสร็จแล้วแม่พิมพ์ มีโชคเวลาก็จะได้ ร่วมบุญนำกันนี่ล่ะจ้า จังใดก็อย่าลืมตามต่อให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะเนาะมีหยังก็เล่าสู่กันฟังแบ่งปันกันจ้า ค่ะได้โชคได้ลาภนำกัน เมื่อยหลายจะช่วงนี้ ลงคลิปก็ได้ลงยามคืนแม่พิมพ์ก็ได้มาแต่โลกามาแต่ดำหน้าก็ ฮอดบ้านก็6 โมงทุ่มหนึ่งเด้อจ้ะยามมื้อเช้าก็ไปแต่ตี 4 ตี 5ไปดำฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วว่าซั่นก็บ่ฟ้าวดอกเนาะจ้ะเนาะมันฝนเพิ่งจะตก เดี๋ยวก็บ่นานก็แล้วดอกแต่บ่เกิน เข้าพรรษาแล้วนี่ละก็สิแล้วคือกันเสร็จคือกันจ้ะสิมีเวลาไปหาคลิปให้ FC เบิ่งเนาะค่ะ จังใดก็อย่าลืมตามต่อให้กำลังใจพระอุทิศกับแม่พิมพ์นี่เด้อจ้ะ มีหยังก็เว้าสู่กันฟังมื้อนี้ก็ลงเลขของปู่เวสสุวรรณปู่พระอาจารย์อยู่ลำพูนพุ่นล่ะค่ะ ข้าได้สร้างบุญสร้างอิหยังนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ให้ FC ได้นำกันทุกคนเด้องวดวันที่16กรกฎาคม65จ้ะ สุขๆมันๆนำกันทุกคนจ้ะ เลขปู่ก็ได้ นี่เด้อจ้ะเลขปู่295บนเด้อค่ะ ล่างก็26จัดหนักๆเลยค่ะงวดนี้ มีหยังก็เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะให้ได้โชคได้ลาภนำปู่เวสสุวรรณเด้อปู่พระอาจารย์อยู่ลำพูนเด้อค่ะ ให้ได้นำเพิ่นทุกคนเด้อค่ะเด้อสนใจคอลลาฟิลก็ทักมาหาแม่พิมพ์เด้อค่ะ สุขภาพดีแข็งแรงสดชื่นแจ่มใสไปนำกันจ้ะทำเวียกทำงานก็บ่เมื่อยเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ